เรื่องนี้เนี่ย ก็อย่างที่ท่านได้ได้ได้ทราบนะครับ ก็มีกรณี น้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงรายเนี่ยถึงหลายครั้งหลายคราวนะครับ สองสามครั้งนะครับ น้ำมาดินมา เอาดินออก น้ำมาดินมาดินออกนะครับ วันนี้น้ำมา ดินมานะครับ ก็ก็พัดพาเอา นะครับ สัตว์นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะครับ ผมคิดว่าตั้งแต่ไก่ ตั้งแต่หมู วัวนะครับขณะนี้มาถึงช้างแล้วนะครับ เรายังไม่เคยเห็นช้างล้ม เพราะว่าน้ำท่วมนะครับ เกิดมาในชีวิตเนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้ครั้งแรก
ชน อาสาสมัครภาคประชาชน ท่านผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน
สว.อังกูรผนึกกำลัง ยี่สิบ องค์กรแบ่งปันความสุข รวมพลังฟื้นฟูสวัสดิภาพสัตว์ที่ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนือ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิทยาลัยการตำรวจ พลตำรวจตรีอังกูรคล้ายคลึงสมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยพลตำรวจโทวัฒนายี่จิน ผู้บัญชาการศึกษาและรองศาสตราจารย์ นายแพทย์ปานเทพรัตนากร อุปนายกสมาคมป้องกันการทุจริตสัตว์แห่งประเทศไทย นายพืชผล น้อยนาฝาย ปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายร่วมกับ ยี่สิบ องค์กรเครือข่าย ร่วมปล่อยคาราวานรถขนส่งของอาหารเวชภัณฑ์ วัคซีนที่จำเป็นต่อสัตว์ในโครงการช่วยเหลือประชาชนและฟื้นฟูสวัสดิภาพสัตว์ หลังประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย ส่งไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งใหญ่ พลตำรวจตรีอังกูรคล้ายคลึงเปิดเผยว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นครั้งนี้ส่งผลให้คนและสัตว์ได้รับความเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากต่อการใช้ชีวิตตามปกติ ด้วยความห่วงใยจึงได้หารือคณะทำงานโดยเฉพาะสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่เดือดร้อน จึงนำมาซึ่งการร่วมกับองค์กรเครือข่ายต่างๆเพื่อเยียวยาฟื้นฟูสวัสดิภาพสัตว์หลังประสบอุทกภัย เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายซื้อยาอาหารเวชภัณฑ์ในการดูแลสัตว์ ป้องกันโรคที่จะเกิดจากสัตว์ รวมถึงการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยด้วย ด้านนายพืชผล น้อยนาฝาย ปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายกล่าวว่า ในฐานะตัวแทนกรมปศุสัตว์ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกองค์กรทุกเครือข่าย ที่ระดมสิ่งของเครื่องใช้อาหารเวชภัณฑ์ต่างๆส่งไปช่วยเหลือสัตว์และพี่น้องชาวเชียงใหม่เชียงรายที่ได้รับผลกระทบ คุณประโยชน์ครั้งนี้เป็นการช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างมีเมตตาธรรม ให้โลกใบนี้มีความรักความสงบสุขร่มเย็นต่อไป PP News Thailand รายงาน